ทำไมไม่กินอ่ะ
มีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรหรอ ว่ามา
พี่ชอบมุกอะ <laughs> ทำไม
พี่ต้องเล่นอะไรเนี่ยไม่เอาดิ
ไม่ได้เล่น คิดดูแล้วกัน พ่อแม่เราก็รู้จักกัน พี่ก็สนิทกับน้องๆของมุก ทำงานที่เดียวกัน คนบ้านเดียวกัน ต่างกันตรงที่ว่า มุกหัวดีกว่าพี่นิดนึงแหละ แต่ว่า ถึงแม้พี่ไม่ได้ฉลาดอะไรมากมายแต่ พี่ก็ทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะ มุกว่ายังไงอะ
เอางี้นะ เรายังไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนะแบบเดทก็ไม่เคยไปรู้จักปะเนี่ยเดทอะ
ไปคืนนี้เลยไหมล่ะ ทุกคืนเลยก็ได้
พอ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  อย่ามาตลกพี่ต่อ อย่ามาเล่น ไม่ตลกนะมากินข้าวเถอะ